องเชียงสือ มิตรแท้ หรือหมากสำคัญในเกมการเมืองของรัชกาลที่ หนึ่ง ถ้าคุณชอบซีรีส์การเมืองที่ต้องชิงไหวชิงพริบ ที่มีทั้งการลี้ภัย การทรยศ พันธมิตรจำเป็น และการเดิมพันที่อาจเปลี่ยนแผนที่ของภูมิภาคไปตลอดกาล คุณไม่จำเป็นต้องไปดูที่ไหนไกลเลยค่ะ เพราะเรื่องราวทั้งหมดนี้เคยเกิดขึ้นจริง ที่นี่ ในกรุงเทพของเรานี่เอง นี่คือเรื่องราวขององเชียงสือ เจ้าชายเวียดนามตกอับที่หนีตายมาพึ่งใบบุญกษัตริย์ไทย และการตัดสินพระทัยครั้งประวัติศาสตร์ของรัชกาลที่หนึ่งที่จะชุบเลี้ยงผู้ลี้ภัยคนนี้ จนเขากลับไปเป็นใหญ่ และได้สถาปนาตนเองเป็นถึงจักรพรรดิแห่งเวียดนาม คลิปนี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบของคำถามสำคัญที่ว่าทำไมในยุคที่ไทยเองก็เพิ่งตั้งตัว และยังต้องรับมือกับศึกรอบด้าน รัชกาลที่หนึ่งถึงตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ครั้งนี้ มันคือการช่วยเหลือเพื่อนบ้านด้วยใจจริง สุดยอดเกมการเมืองระหว่างประเทศ หรือความเสี่ยงที่เกือบจะย้อนกลับมาทำร้ายไทยกันแน่ เดี๋ยวเรามาย้อนไปในเรื่องราวสุดเข้มข้นนี้กันค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ค่ะ ช่วงนั้นถือว่าเป็นยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุษาคเนย์ ฝั่งไทย กรุงรัตนโกสินทร์เพิ่งตั้งตัวได้ไม่นาน ภายใต้การนำของรัชกาลที่ หนึ่ง ภารกิจหลักของพระองค์คือ การสร้างบ้านสร้างเมืองให้มั่นคง และป้องกันประเทศจากศัตรูตัวฉกาจอย่างพม่า ที่เพิ่งจะยกทัพเก้าทัพมาประชิดเมืองหมาดๆ พูดง่ายๆก็คือ ไทยเองก็กำลังยุ่งอยู่กับการเอาตัวรอดค่ะ ขณะที่เวียดนามก็ยิ่งกว่าคำว่าวุ่นวายค่ะ ที่นั่นเกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ มีพี่น้องชาวนาสามคนที่เรียกตัวเองว่าเตยเซิน ลุกขึ้นมาก่อการปฏิวัติ และโค่นล้มอำนาจของตระ
กูลเหงียน
ซึ่งปกครองภาคใต้ของเวียดนามมานานลงได้สำเร็จ พวกเตยเซินมีความแข็งแกร่งและดุดันมาก ไม่ใช่แค่ยึดอำนาจในประเทศ แต่ยังมีท่าทีคุกคามมาถึงกัมพูชา ซึ่งเป็น
ประเทศราช
ของไทยอีกด้วย และท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งสงครามนี้เอง ก็มีเจ้าชายองค์หนึ่งที่ต้องหนีตายหัวซุกหัวซุน เขาคือเหงียนฟุกอัง หรือที่คนไทยเรียกขานกันว่าองเชียงสือ เขาคือทายาทคนสุดท้ายของตระกูลเหงียนที่ต้องสูญเสียทุกอย่าง และกำลังมองหาที่พึ่งสุดท้ายเพื่อทวงคืนบัลลังก์ของตระกูลค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นคือ ตอนที่องเชียงสือพ่ายแพ้ศึกครั้งสุดท้าย จนต้องเสียกรุง
ไซ่ง่อน
เขาและผู้ติดตามเพียงหยิบมือ ต้องลงเรือหนีตายออกมาอย่างไร้จุดหมาย เมื่อมองไปรอบด้านศัตรูอยู่ทุกที่ พันธมิตรไม่มีเหลือ แต่มีอาณาจักรหนึ่งที่ยิ่งใหญ่และที่สำคัญคือ เป็นศัตรูของศัตรูของเขา นั่นก็คือไทยนั่นเองค่ะ การตัดสินใจนำเรือมุ่งหน้ามายังกรุงเทพ เพื่อขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารของรัชกาลที่ หนึ่ง ในช่วงปลายปีพศ สองพัน สามร้อยยี่สิบหก หรือต้นปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คือจุดเริ่มต้นของเกมการเมืองที่ซับซ้อนที่สุดเกมหนึ่งในประวัติศาสตร์ภูมิภาคนี้ เมื่อองเชียงสือเดินทางมาถึง รัชกาลที่หนึ่งทรงมองเห็นมากกว่าแค่ผู้ลี้ภัยคนหนึ่ง แต่พระองค์ทรงมองเห็นหมากการเมืองตัวสำคัญ การช่วยองเชียงสือก็เท่ากับการสร้างศัตรูให้กับพวกเตยเซิน ที่กำลังคุกคามอิทธิพลของไทยในกัมพูชา พระองค์จึงทรงให้การต้อนรับอย่างดี ให้การสนับสนุนและพระราชทานที่พักให้ ซึ่งปัจจุบันก็คือบริเวณสถานทูตฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ การเดิมพันครั้งแรกเริ่มต้นขึ้น รัชกาลที่หนึ่งทรงส่งกองทัพไทยไปช่วยองเชียงสือ รบกับพวกเตยเซินในศึกที่สักเกิมสวายมุด แต่ผลลัพธ์คือความพ่ายแพ้ยับเยิน ทัพไทยและองเชียงสือถูกหลอกไปติดกับและถูกตีจนแตกพ่าย นี่คือความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่ทำให้อนาคตขององเชียงสือดูมืดมนลงไปอีก หลังจากแพ้ศึกองเชียงสือต้องใช้ชีวิตเป็นผู้ลี้ภัยในกรุงเทพนานหลายปี และนี่คือช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์กลายเป็นดาบสองคมค่ะ แม้รัชกาลที่หนึ่งจะยังทรงอุปถัมภ์แต่ก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวง มีข่าวลือว่าองเชียงสือแอบติดต่อกับฝรั่งเศส เพื่อขอกำลังมาช่วยตัวเอง ซึ่งอาจเป็นการชักศึกเข้าบ้านสำหรับไทย ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายจึงมีทั้งความเป็นมิตร และความไม่ไว้วางใจซ่อนอยู่ลึกๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อพวกเตยเซินเริ่มอ่อนแอลงจากการทะเลาะกันเอง องเชียงสือเห็นโอกาสทอง เขาจึงตัดสินใจหนีออกจากกรุงเทพ พร้อมสมัครพรรคพวก โดยไม่ได้ทูลลาอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นการเสียมารยาททางการทูตอย่างร้ายแรง จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ไม่ใช่การรบครั้งเดียว แต่คือการเดินทางกลับไปต่อสู้เพื่อทวงคืนบัลลังก์ขององเชียงสือค่ะ เขาใช้เวลาหลายปี รวบรวมกำลังพล ใช้ยุทธวิธีที่เรียนรู้มา และอาจจะได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศสอย่างลับๆ ค่อยๆ ตีเมืองต่างๆ คืนมาจากพวกเตยเซิน ที่อ่อนแอลงได้ทีละเมือง ทีละเมือง จนกระทั่งในที่สุด ปีพศ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า เขาก็สามารถรวบรวมเวียดนามให้เป็นปึกแผ่นได้สำเร็จค่ะ แล้วเจ้าชายผู้ลี้ภัยที่เคยหนีตายมาบางกอก บัดนี้ได้สถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิยาลอง ประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เหงียนของเวียดนาม เมื่อขึ้นเป็นจักรพรรดิ สิ่งแรกที่พระองค์ทำคือ ส่งคณะทูตกลับมายังกรุงเทพ พร้อมเครื่องราชบรรณาการ นี่คือช่วงเวลาที่น่าจับตามากที่สุดค่ะ ว่ารัชกาลที่หนึ่งจะทรงพิโรธเรื่องที่หนีไปหรือไม่ แต่ปรากฏว่าจักรพรรดิยาลองทรงแสดงความอ่อนน้อมและขอบคุณในพระมหากรุณาธิคุณที่ไทยเคยช่วยเหลือ การเดิมพันของรัชกาลที่หนึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงาม จากศัตรูที่ก้าวร้าวอย่างเตยเซิน ไทยได้อาณาจักรเพื่อนบ้านที่ยอมรับในสถานะและบุญคุณ กลายเป็นการชนชั้นดีทางทิศตะวันออก มรดกของเรื่องนี้มันคือการวางรากฐานนโยบายต่างประเทศของไทย ในยุคต่อๆมา
ที่เน้นการใช้การทูตนำการทหาร และการสร้างความสมดุลอำนาจในภูมิภาค เรื่องราวขององเชียงสือได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญ และส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนาม ในเรื่องอิทธิพลเหนือกัมพูชา ไปอีกนานนับศตวรรษ และนี่คือคำตอบของคำถามสำคัญค่ะ การที่รัชกาลที่หนึ่งทรงรับเลี้ยงองเชียงสือ ไม่ใช่แค่ความใจดี แต่คือสุดยอดเกมการเมืองที่มองการไกล พระองค์เปลี่ยนศัตรูของศัตรูให้เป็นมิตร แม้จะเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงและเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ แต่ผลลัพธ์คือการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงให้ราชอาณาจักรเกิดใหม่แห่งนี้ ได้อย่างประเมินค่าไม่ได้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าในเวทีการเมืองหรือแม้แต่ในชีวิต การมองเห็นโอกาสในวิกฤต และการเลือกที่จะลงทุนในพันธมิตรที่ถูกต้อง แม้จะมีความเสี่ยงสูง อาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่เปลี่ยนเกมได้ในระยะยาว สรุปสั้นๆก็คือ การที่รัชกาลที่หนึ่งทรงรับเลี้ยงองเชียงสือ คือสุดยอดเกมการทูตที่เปลี่ยนศัตรูของศัตรูให้เป็นมิตร แม้จะเสี่ยงและเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ แต่ผลลัพธ์คือการสร้างเสถียรภาพให้ราชอาณาจักรไทยในระยะยาวค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าการตัดสินพระทัยของรัชกาลที่หนึ่งเป็นความใจกว้าง หรือการเมืองที่เลือดเย็นมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ถ้าชอบประวัติศาสตร์แบบที่ฟังง่ายๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ